วิธีการสมัครสมาชิกช่องสามเสียนสำหรับโทรศัพท์ในระบบ Android กดเลือก YouTube กดเลือกสามเสียน Official กดเลือกสมัครสมาชิกหรือกดจอย และกดตามขั้นตอนต่อไปจนสำเร็จ สำหรับโทรศัพท์ iPhone เข้าไปที่ Safari กดหา YouTube เสร็จแล้วพิมพ์สามเสียน Official เลือกคลิปเรื่องดาบเจ็ดสี กดเพิ่มเติม กดแฟนตัวยง ล็อกอิน YouTube บนเบราว์เซอร์ กดดำเนินการต่อ ลงชื่อเข้าใช้ กดสมัครสมาชิกหรือกดจอย โดยกดเลือกการดำเนินการตามขั้นตอนจนเรียบร้อย
อย่าลืมรับชม บน YouTube ช่องสามเสียน Official แล้วพบกัน
อภินิหารเกิดกองเสะกองตัวจักรวัน
ศึกสถานสะเทือนสวรรค์โลกา เป็นตำนานเล่าขาน ดาบเจ็ดสี ดาบเจ็ดสี กู้แผ่นดิน